หมุน
ชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา
กางแขนขึ้นและลงเอา
พับแขนมือแต่ไหล
ยืนนะว่าข้าปานไหน
ขึ้นแล้วลงชูมือตรงไปรอบตัวจะเอาอะไรล่ะ
บ่อยากเล่น
พี่พึ่งจะเอาอะไรลูก
เอาให้มันก็บ่
เอาอีกทีซิไหน
ไหนกำมือขึ้นทำไง
ออก step ซิออก step อีกทีซิ
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนไหนชูมือขึ้นโบกไป
โอ้ยเดี๋ยวตะปูก็เอา
ไหนกางแขนทำไงกางแขนขึ้นและลงเร็วๆสิ เออไหนกางแขนทำไงล่ะ กางแขนขึ้นและลงพับแขนแต่ละโอ้ให้เหรอครับ
ขอบคุณครับ
เบ๊ะ
ขอบคุณครับนะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไหนกำมือขึ้นเลยกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
ลุกขึ้นสิลุกขึ้นสิลุกขึ้น
ชู มือขึ้นโบกไปมา
ลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นอ่ะลุกขึ้นได้ไหม
ลุกลุกไหม
ลุกขึ้นลุกขึ้นสิกำมือ
ลุกทำไหม
ลุกขึ้น
เออ
โอ้โห
ไหนกำมือขึ้นทำไงนี่
โอ้โห โชว์ step
เอาเลยทีนี้
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
ชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแต่ไหลกางแขนขึ้นและลงชูมือต้องหมุนไปรอบตัวโอ้เก่งมากเลย เก่งที่สุดเลย โอ้โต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  เก่งจังเลย
ยืนกับย่านั่นเอง
กับมือเอา
เล่นไม่ได้นี่เล่นไม่ได้เดี๋ยวเละหมดเลย